สวัสดีครับ ผมหมอณัฐวุฒินะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องไขมันส่วนเกินในบริเวณส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยก็จะมาหาเราด้วยปัญหาไขมันส่วนเกินในส่วนต่างๆของร่างกายเช่นบริเวณต้นขาด้านนอกนะครับต้นขาด้านในหน้าท้องนะฮะส่วนบนส่วนล่างเอวนะครับซึ่งไขมันพวกนี้ ไม่สามารถจะหายไปได้เองอย่างมีประสิทธิภาพโดยการออกกำลังกายตามปกตินะครับ ก็มีวิธีการรักษาทางศัลยกรรมตกแต่งที่จะช่วยลดปัญหาไขมันส่วนเกินที่พอกพูนตามส่วนที่เราไม่ต้องการได้แก่การดูดไขมันนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำถึงเครื่องมือดูดไขมันชนิดใหม่นะครับที่ ช่วยให้ผิวหนังกระชับขึ้นคือเครื่อง Body Fix นะครับ เครื่อง Body Fix มีลักษณะที่ดีกว่าเครื่องดูดไขมันปกติคือเมื่อระหว่างทำการดูดไขมันก็จะปล่อยคลื่น Radio Frequency หรือที่เรียกง่ายๆว่าคลื่น RF ออกมาด้วยนะครับซึ่ง พลังงานตัวนี้จะมาช่วยให้ผิวหนังบริเวณในส่วนที่ดูดไขมันมีการหดตัวนะครับทำให้มีความหดกระชับเข้าไป ถ้าเราดูดไขมันออกเฉยๆอย่างเดียวผิวหนังอาจจะมีความหย่อนคล้อยนะครับแต่ตัว Body Fix เนี่ยจะช่วยได้ในการกระชับผิวหนังในส่วนที่ได้รับการดูดไขมันนอกจากนั้นพลังงาน RF ทำให้เส้นเลือดในบริเวณที่ดูดไขมันมีการถูก หดตัวลงไปนะครับถูกจี้ไปทำให้การเสียเลือดในการดูดไขมันก็จะน้อยลงนะครับการดูดไขมันโดย Body Fix สามารถทำได้เป็น คนไข้นอกนะครับคือไม่ต้องนอนโรงพยาบาล สามารถเข้ามารับการฉีดยาชาแล้วก็ทำผ่าตัดระหว่างทำผ่าตัดก็สามารถคุยกันได้กับแพทย์นะครับเสร็จแล้วก็เย็บแผลซึ่งจะเล็กๆนะครับซ่อนอยู่ในที่ที่มองไม่เห็นแล้วก็กลับบ้าน หลังจากกลับบ้านไปก็ มีการพันผ้านะครับ ช่วงสัปดาห์แรกก็อาจจะมีอาการบวมเขียวบ้างเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะแนะนำให้คนไข้ใส่ชุดที่รัดนะครับในบริเวณส่วนที่รับการดูดไขมันอย่างน้อยๆเป็นเวลาสัก 2-3 เดือนนะครับหลังจากนั้นคนไข้ก็จะได้ รูปร่างที่ดีขึ้นไขมันส่วนเกินส่วนที่ได้รับการดูดก็จะหายไปเนื่องจากร่างกายคนเราไม่มีการสร้างเซลล์ไขมันขึ้นมาใหม่เมื่อการดูดไขมันส่วนที่ เกินออกมาแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการสร้างขึ้นมาใหม่อีกเพราะฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นก็จะค่อนข้างถาวรนะครับ